ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้เปิดตัวรถถังรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า ที ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพไทยยุคใหม่ ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผสมผสานความคล่องตัวความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพในการรบ ที ยี่สิบเอ็ด ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพสนามรบของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาป่าไม้หรือเขตเมือง ที ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบยิงอัตโนมัติและการควบคุมด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีระบบตรวจจับความร้อนกล้องอินฟราเรดและเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาและทำลายเป้าหมายในระยะไกล ระบบเกราะป้องกันที่ทันสมัยยังช่วยให้สามารถต้านทานการโจมตีจาก อาร์ พี จี และขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างดีเยี่ยม ภายในตัวรถได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจในเรื่องความสะดวกสบายของพลประจำการ มีระบบปรับอากาศเต็มรูปแบบและระบบควบคุมภายในที่ใช้จอสัมผัส พร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและตัดสินใจในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว ที ยี่สิบเอ็ด ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีของไทย แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของประเทศในการรักษาเอกราชและป้องกันประเทศในยุคใหม่ ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของกองทัพบกไทยที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายบนเวทีโลกแน่นอน ต่อไปนี้คือเนื้อเรื่องเพิ่มเติมของรถถัง ที ยี่สิบเอ็ด ของไทยปี สองพันยี่สิบหก แบบต่อเนื่องเพิ่มความลึกด้านยุทธศาสตร์การฝึกใช้งานและบทบาทในภูมิภาค ขีดขีดขีด หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก รถถัง ที ยี่สิบเอ็ด ได้รับการบรรจุเข้าประจำการในหน่วยรบหลักของกองทัพบกไทย โดยเฉพาะในกองพลทหารม้ารักษาพระองค์และกองพลยานเกราะพิเศษ โครงการพัฒนานี้ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยและพันธมิตรเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ที่มุ่งเน้นการสร้างรถถังที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและลักษณะสงครามยุคใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงรถถังที่ใช้ในสงครามภาคพื้นดินเท่านั้น แต่ยังได้รับการปรับแต่งให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวน ระบบสื่อสารดิจิทัลขั้นสูง และเครือข่ายการรบแบบ Net Centric Warfare ได้อย่างไร้รอยต่อทำให้สามารถประสานงานกับกำลังทางอากาศ หน่วยรบพิเศษ และระบบป้องกันภัยทางไซเบอร์ได้ในเวลาเดียวกัน การฝึกอบรมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่บน ที ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งกองทัพได้จัดตั้งศูนย์ฝึกพิเศษ โดยใช้ระบบจำลองสถานการณ์รบเสมือนจริง วี อาร์ Combat Simulation เพื่อให้พลประจำรถได้ฝึกซ้อมในสถานการณ์หลากหลาย เช่นการรบในเขตเมืองการโจมตีในเวลากลางคืน หรือการป้องกันฐานในพื้นที่ภูเขา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ ที ยี่สิบเอ็ด พร้อมเผชิญกับทุกสถานการณ์ ในแง่ของบทบาทระหว่างประเทศที่ ยี่สิบเอ็ด ยังถูกนำไปแสดงในนิทรรศการทางทหารระดับนานาชาติ เช่น Defense and Security Expo ที่กรุงเทพมหานครและ Asian Tank Challenge ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของไทยในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยมีหลายชาติเริ่มแสดงความสนใจในแบบแปลนของ ที ยี่สิบเอ็ด สำหรับการพัฒนาในประเทศของตน ที ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่เครื่องจักรกลแห่งสงคราม แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์การป้องกันตนเอง การพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและการก้าวสู่บทบาทที่เข้มแข็งมากขึ้นของไทยในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลก ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการให้เนื้อหานี้กลายเป็นสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube พากย์เสียง หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษบอกได้นะครับ